สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ก็เหมือนเดิมช่วงบ่าย
ครับ
ช่วงนี้ก็มาเจอเราสองคน
ฮะ
เหมือนเดิมในการเรียนภาคมีภาคบ่ายนะครับ
ครับเรียนพระคัมภีร์ภาษาไทย
ครับ เราจะมีเรียนภาษาอังกฤษด้วยในอนาคต
อาจจะมี
ถ้ามีภาษาอังกฤษต้องมีภาษาเกาหลีด้วยนะ
ฮะ
เพราะว่าเรามี
อ๋อ
mission เป็นคนเกาหลีอยู่กับที่คริสตจักรเราด้วย
ครับครับ
ก็ดีได้ความรู้เพิ่มขึ้นแต่คุณเรียนคนเดียวนะผมไม่เรียนนะ
ครับ <laughs>
แค่ภาษาไทยผมก็จะเอาไม่รอดแล้วเนี่ย ปะโถโง่ ก็ช่วงนี้เหมือนเดิมเราก็ต้องดูแลตัวเองอย่างดีนะฮะสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ถือบอกว่าเป็นไงครับคุณวาตอนนี้
ใช่ครับใช่ หนักครับหนักตอนเนี้ย
คือสถานการณ์โควิดหนักมากเลยตอนนี้
ฮะน้ำหนักผมเนี่ยหนักขึ้นทุกวันแล้ว <chuckles> สถานการณ์โควิดนั่นแหละ
อ๋อแต่ผมว่าน้ำหนักคุณกับโควิดก็พอๆกันนะ
<chuckles> ครับ
พอๆกัน ฮะวันนี้ก็เรียนภาคบ่าย เหมือนเดิมแล้วก็มีเพลงมาร้องเหมือนเดิม
ใช่วัน
ครับผม
นี้ก็ เดี๋ยวจะเจอกับพี่อิมแต่ว่าพี่อิมไม่ได้อยู่ที่คริสตจักรแต่อยู่ที่บ้าน
เขาไปทำอะไรที่บ้านแล้วเขาไปทำอะไรที่บ้านครับ
แต่เราจะเจอ แน่นอน อ๋อตอนนี้เหมือนสถานการณ์ไม่ค่อยดีครับคือ สถานการณ์รอบตัว
อ๋อรอบๆตัว
ก็เลยใช่ก็เลย
ใช่นะครับก็เกิดตอนนี้ถ้าเกิดสมมติใครที่เจอสถานการณ์รอบตัวที่ว่าเฮ้ยอยู่กลุ่มเสี่ยง
อ่าใช่ใช่
หรือเจอเสี่ยงก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคม
ใช่
กักตัวเองไว้ที่บ้าน
กักตัวไม่กักตุน
ต้องกักตุนด้วย
<chuckles> ตั้งกักตุนด้วยครับผม
เพราะถ้าเรากักตัวไม่มีกักตุนเราจะอดตาย
อดตายใช่ใช่ใช่
นะฮะ โอ้ไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยทีเดียวเชียวนะครับวันนี้เรามาร้องเพลงดีกว่าเพื่อเป็นการให้เสีย
ฮะ นาฬิกา
นาฬิกา
เวลาที่ พี่กิ้งออกไปนะ
คือถ้าให้ผมกิ้งออกไปเหรอ
อ่า <chuckles> พี่
คือช่วงนี้ไม่ต้องเดินแล้วน้ำหนักเยอะอ้วน
อ่า ใช่ใช่
ปะโถ
กิ้งออกไป
กิ้งออกไป
อ่ะร้องเพลงกันดีกว่า
กรุกกรุกกรุก กรุกออกไปนะกิ้งออกไปออก
<chuckles> อ่ะ กิ้งกิ้งกิ้ง ขอท่าทางหน่อยพี่ปื๊ด กิ่งออกไปกิ่งออกไปกิ่งออกไป บรรดาภาระหนักในใจกิ่งออกไป อ้าวกิ่งออกไปกิ่งออกไปกิ่งออกไป บรรดาภาระหนักในใจกิ่งออกไป บนกางเขนบุตรพระเจ้า ทรงเลือดไหล เราฮาเลลูยากิ่งออกไปกิ่งออกไปกิ่งออกไป บรรดาภาระหนักในใจกิ่งออกไปกิ่งออกไป กิ่งออกไปกิ่งออกไปกิ่งออกไป บรรดาภาระหนักในใจ กิ่งออกไป บนกางเขนบุตรพระเจ้า
บุตรพระเจ้า
ทรงเลือดไหล เพื่อไถ่เราฮาเลลูยากิ่งออกไปกิ่งออกไปกิ่งออกไป บรรดาภาระหนักในใจกิ่งออกไป กิ่งออกไปกิ่งออกไปกิ่งออกไป บรรดาภาระหนักในใจกิ่งออกไป บนกางเขนบุตรพระเจ้า ทรงเลือดไหล เพื่อไถ่เราฮาเลลูยากิ่งออกไปกิ่งออกไปกิ่งออกไป บรรดาภาระหนักในใจกิ่งออกไปกิ่งออกไป กิ่งออกไปกิ่งออกไปกิ่งออกไป บรรดาภาระหนักในใจวันต่อวัน วันต่อวันฉันเดินไปกับองค์พระเยซูวันต่อวัน วันต่อวันวันต่อวัน วันต่อวันฉันเดินไปกับองค์พระเยซูวันต่อวัน วันต่อวัน ที่พระองค์ทรงนำฉันจะทำตามที่พระองค์ใช้ไป ฉันจะไป วันต่อวันฉันเดินไปกับองค์พระเยซูวันต่อวัน วันต่อวันวันต่อวันวันต่อวันฉันเดินไปกับองค์พระเยซูวันต่อวัน วันต่อวันที่พระองค์ทรงนำ ฉันจะทำตามที่พระองค์ใช้ไป ฉันจะไป วันต่อวันต่อวันฉันเดินไปกับองค์พระเยซูวันต่อวัน วันต่อวันพระเจ้ารักคุณ รักคุณและฉัน พระทรงนำพ้นภัยโดยพลัน เราจะอยู่หนใดจะอยู่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะพระเจ้ารักคุณและฉัน ในวันที่ฟ้ามืดมิด โลกมาลายกลายเป็นคงมีดิน เราจะอยู่ในอ้อมอกพระเจ้าลื่นลม แสนสบายพระเจ้ารักคุณและฉัน พระทรงนำพ้นภัยโดยพลัน เร เราจะอยู่หนใดจะอยู่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะพระเจ้ารักคุณและฉันในวันที่ฟ้ามืดมิดโลกมาลายกลายเป็นผงที่ดิน เราจะอยู่ ในอ้อมอกพระเจ้าลื่นลมแสนสบายเราจะอยู่ในอ้อมอกพระเจ้าเราจะอยู่ ในอ้อมอกพระเจ้าลื่นลม แสนสบาย ครับก็ในวันที่
ครับผม
มืดมนโลกมืดมิดแต่ว่าเรามีพระเจ้าของเราใช่ไหมฮะ
ครับผม
ไม่ว่าเราจะเผชิญกับ วิกฤตปัญหาอะไรแต่ว่า เรายังมีพระเจ้าที่คอยดูแลเราอยู่ใช่ไหมพี่เฟิร์ส
ใช่ครับผม
ครับก็ ใน วันนี้เนาะก็
ฮะ
เราอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับที่อื่นแล้วก็
ครับผม
ในวันทำงานในทุกๆวัน
ครับ
แต่ว่ามีข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะครับในสดุดีบทที่48ข้อ10นะ
ครับผม
ว่าอย่างไงครับพี่เฟิร์ส
วันเดียวในพระนิเวศของพระองค์ก็ดีกว่าพันวันในที่อื่นๆครับผม
ฮะใช่ครับผมเรามารับกำลังจากพระเจ้าที่คริสตจักรที่เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันเนาะ
ครับ
ครับเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันครับ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนาได้อยู่ใกล้ชิด ได้พินิจ ในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ชิดเบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ได้อยู่ใกล้ชิด ก็ดีกว่า พันวันในที่ใดๆข้าจะรักและบูชา
ข้าจะรักและบูชา
นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสก ทอยู่ตรงนี้ข้าจะรักและบูชา ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ข้าจะรักและบูชา ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์อยากให้พี่น้องร้องด้วยกันอีกรอบนะครับอยากจะพบพระองค์ อยากจะพบพระองค์
ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา
อยากจะเห็นพระพักตร์พระองค์
อยากจะเห็นพระพักตร์ที่เป็นที่รักของข้า
ให้ใจของเราปรารถนาที่อยากจะอยู่ใกล้ชิดพระองค์
ปรารถนา
ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงามอยากจะนั่งลง อยากจะนั่งลงใกล้ชิดเบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้าเพียงหนึ่งวันนี้ เพียงหนึ่งวันนี้ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดๆบอกกับพระองค์ว่าข้าจะรักและบูชา
ข้าจะรักและบูชา
นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ข้าจะรักและบูชา ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทอยู่ตรงนี้ที่พระบาท อยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์ ครับก็ในเวลานี้อยากขอเชิญพี่ปื๊ดเนาะในการที่เราอธิษฐานในการที่เราจะฟังวจนะของพระเจ้าในตอนบ่ายด้วยกันเนาะ
ร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ สาธุการพระองค์ข้าแต่องค์พระเจ้าขอบคุณในความรักของพระองค์อีกครั้งหนึ่งขอบคุณที่พระเจ้าโปรดทรงเมตตาและโปรดทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายมาร่วมกันที่จะเรียนพระคำของพระองค์ที่ การเล่าเรียนของพระองค์นั้นจะให้พระองค์ได้เรียนรู้เข้าใจ และได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน เอาไปใช้เพื่อตัวเราเองและเพื่อคนอื่นขอพระเจ้าโปรดทรงเมตตาให้ความเข้าใจข้าพระองค์ด้วยขอฝากทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ในการเรียนภาคบ่ายนี้ไม่ว่าเป็นผู้สอนด้วยเราอาจารย์อิมด้วยในฐานขอพรจากพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน